ครับมาเบิ่งซีดหลอดครับพี่น้องเฮ็ดไว้วังเว้นนี่ครับอีเบียปีครับพี่น้องอู้ยงามขนาด ปาดบ่มีบ่มี บ่มีต่อได้พอ งามขนาดพี่น้องครับ
แม่ต่อหลาย
นี่
ไปกับนี่
ปาดซีนหกโลพี่น้องเฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะ จักสิได้ทุนได้ห้อมเด้อพี่น้องเด้อ ซีนหลอด เฮ็ดแล้วแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องแห้งแล้ว
กันนี่ตู้กิน
<laughs> เบิดมือเท่าคำ ตากไว้นี่ นี่นะครับแห้งงามแล้วพ่อบาดนี่เดี๋ยวถ่ายอีแม่มาจังมาแพ็คใส่ถุงมันสิได้จักถุงว่าเฮ็ดถุงละร้อยครับพี่น้องครับ เฮ็ดถุงละร้อยให้พี่น้องเพิ่นสนับสนุนซอยสนอกสิได้ทุนคืนบ่โบซื้อมาหกโล ซื้อเนื้อมาหกโลนะครับพี่น้อง เอานี่แหละครับ
มันมีกิโลอยู่ของเขาก็สั่ง
เดี๋ยวสั่งเบิ่งเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวถามแม่ปีเล่ามาเฮ็ด
เราเป็นคนแพ็คดอก
เออเราแพ็คอันนี้ เรามีตาสั่งพร้อมนะครับเอาฝากพี่น้องครับบ่หลายหรอกครับมีซ้ำนี่ละจักสิได้ทุนบ่บุลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆเห็นพี่น้องเพิ่นทักมาก็เลยลองเฮ็ด นะครับโอ้ เออขันผ่านจังสิเฮ็ดให้อีกขันบ่ผ่านก็ลุบก็สิถอย <laughs> ไปไปยามปลาเฮาบาดนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อยามปลาเด้อ ไปพอไปเฮามาแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องครับอีกรอบนึงครับ มายามปลา เฮ็ดซีดหลอดแล้วมายามปลาบัดนี้ เดี๋ยวมื้อแลงจังสิไล่สดสู่พี่น้องเบิ่ง สิแพ็คซีดหลอด แต่ว่าตอนนี้มาเอาปลาก่อนครับ น้ำมันลงคักแล้วครับพี่น้องนี่ พอตวงเราว่าฝากเลยเด้อผู้ใดสิมาเอาปลากะคันเอาแล้วก็ใส่ขึ้นในเด้อเราว่า <laughs> คันว่าเอาอัน มายามของอีพอ
มาเอาเลยแล้วก็ใส่ขึ้น
เพิ่นว่าอันผู้ใดอยากได้ปลาคันมายามมาเอาแล้วก็ใส่ขึ้นให้ในเด้อเราว่าอีพอเราว่า
ให้มันดึงมัน
<laughs> เอาแล้วบ่ลงให้ขึ้นเนาะพอ
แม่น
เอา พิกัดเดิมครับพี่น้อง
ที่ก็เดิมของประตู
พิกัดเดิมของพ่อโต้งนี่แหละ
แล้วก็ถึง
อ๋อปลาสลิดมา เพิ่นนั่นเอื้อยอยู่ทั้งขอนแก่นมันทักมาอยู่ได้คันได้ปลาสลิดอันให้แม่ปีเฮ็ดให้ในเด้อว่าซั่น
โอ้
ตัดหัวตากแห้งในเด้อเพิ่นว่าได้อยู่ตัวนี่ปอด ปอดได้อยู่ คันเอื้อยเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี่ เอื้อยเด้อทางขอนแก่นทางทางเลี่ยงทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นเพิ่นอยากได้ปลาสลิดให้แม่ปีอันตัดหัวให้แน่ว่าซั่นโอ้พี่พ่ออยู่คนมัน พุ่นน่ะค่าตามันอยู่นี่
เนาะ
ปอดเถอะ ได้อยู่เด้อเอื้อยได้อยู่เด้อแต่ว่าแม่ปีเพิ่นสิเฮ็ดให้
สิวางบ่
อืมเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิบอกเพิ่น
เห็นหัวกันเศร้า
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเดี๋ยวสิบอกเพิ่น เอื้อยทางขอนแก่นเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่าอยากได้ปลาสลิดตัดหัว
ตัดหัว
ครับ
ปลาแดกตัดหัวก็มีเด้อ
มักอันเพิ่นจะไปทอดนี่แม่นบ่
โอ้โอเคโอเค
เดี๋ยวนี่สิบอกแม่ปีอยู่
เดี๋ยวบอกแม่ปีก่อน
เอา นี่บางแรกได้ซ้ำนี่อยู่ได้หลายเติบอยู่ครับ เพิ่นอยากได้ซีดหลอดอยากได้สมต้นว่าซั่นโอ้ยสมบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่เอ้ยซั่นดอก เฮ็ดแต่ซีดหลอดซั่นดอก <laughs> กับปลาแดกบองอะไรซั่นดอกว่า
นี่
เบิ่งที่ละบางแรกได้นี่พี่น้องเอา
จ้าจานเนาะ
อุ้ยได้ปลาคอพร้อมบ่ นี่ปลาคอน้อยนี่ วัดเถอะ
โอ้งามมาประมาณนี้
โอ้ยมายามใดบ่เคยพลาดครับมองนี่ มันได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่า
มือสองเขาเอาก่อน
เต้
ขันได้อยู่เด้แต่ว่ามันมันถูกไปซื้อไหม
โอ
มัน้บ่บ่ไว้เงินเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผู้ใดมาเอาก็ใส่ขึ้นให้อีพอในเด้อประกาศประกาศ ผู้ใดมายามของอีพอ
กายกายขึ้นหมดไหม
<laughs>
ก็ต้องบังชิบเรากายขึ้นหมดแล้ว
เออ บาดนี้เอาปลาแล้วเอาอันเอาอันนี้ว่างไว้เทิงโคกว่าสั่นใส่ขึ้นให้เราเนี่ยพี่น้อง
ใช่ไหมมันก็มันอยากมากกันได้กินตัวต้องตัวก็ยัง
<laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ <laughs> โอ้ยผลอะไรลงไปแล้วปลาคอผลจอกจากลงไปแล้วผลมาดผลมันสิขึ้นมาพ่อว่างั้น เอาใส่ไว้ก่อนสันเอา
ไม่เจอ
มันขึ้นมาอีกแล้วว่างั้น จะจวดขึ้นมาแล้ว อีพอเราฝากบอกเด้อผู้ใดมาเอาปลาเราก็เอาใส่อันขึ้นให้เราเนี่ยเธอเรามายามผู้ใดปลาแน่เราวะ <laughs> บ่หวงดอกปลา
บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้บ่ได้บ่ได้แพง
อืมบ่ได้แพงได้หวงดอกแต่ว่าให้ใส่ขึ้นให้แน่
ขึ้นแล้วก็จะเอาไป
เอ อย่านอย่าลักเอากระตองไปเลยวะติ <laughs> เอา
เออมันมันเห็นหนังมันดังมันดังหรอ
เออ เอาปลาเอาแต่ปลานั่นแหละแต่ว่า
เอาแต่ปลา
แต่ว่าอันนี้เอาไว้คือเก่าใส่ไว้คือเก่าจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เอาไปรถ แม่น
เนี่ยเห็นบ่อีพอเรา
ใส่ไว้คือเขาพ่อสุกไปพ่อได้ ว่าเราก็ อยากกินน้อพ่อได้กินแน่ตั้งกี่นะ
เออ โอ้บังนี่บ่หมานบ่ได้บังนี่พอได้อยู่พอได้อยู่ บ่หมานกับพอได้อยู่ได้พอน่ะเนาะ
มีผัว
โอ้มีหอดอีปู โอ้ปิ้งกระดองมันขนาดนี้เด้อ มีหอดปูครับพี่น้องมาเด้อ โอ้ยหัวมันคาอยู่พี่ ปลาน้อย
ปลาแดกกะลาเด้อปลาแดกปลาสลิด
ปลาแดกปลาสลิดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาเดือ ปลาขาว
ถ้าเพิ่นอยากได้
นี่ งามพร้อมแซ่บพร้อมนี่
อืม
รับประกันความอร่อย
แม่ปีแม่ปีเฮ็ดแซ่บขนาด
นี่ปีเกี่ยวเขา
บ้างนี่เด้พ่อ บ้างนี่เด้
ดูโอ้ยามตัว
บ่
ยามเป็นบ่
เดี๋ยวเปิดเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิ เปิดเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่ได้ปานนั่นไปหมกนะเป็นอันสมน้อย
โอ้สมปลาน้อยปลาอันปลาซิว
เออเอาที่ตัว
โอ้หลายอยู่ตัวพ่อปลาซิวไหม
พอที่พันขึ้นไปที่
นี่ไหมโอ้
เออแล้วไปหน่อย
ตัวตัดตัวตัดอยู่นี่
เดี๋ยวพุทธนี่ออกก่อน
อีพอเอาตัวนั้นออกก่อนครับ
เฮ็ดสมน้อยตัวละ แซ่บไม่มีเปียกยังแซ่บมึง
โอ้ยได้เห็ดสมปลาน้อยแล้วบาดนี่ พอเอ้ยปลาน้อยหลายๆพ่อ
เนี่ยเราที่
แม่พุ่นน่ะตัวบางทีตัวมันออกจากนี่ อ้าวโธ่ กระแทกลงไปดู นี่
ว้าว
เฮ็ดสมปลาน้อยว่าซั่นโอ้มีหอดปลาคอ เฮ้อปลาไหล
โอ้
ปลาไหลหรือปลาคอวะ
ปลาคอ มันขึ้นปลาไหลสองตัวมันอยู่ยังว่าอะไร
บ่ ปลาคอบ่มีแต่ปลาคอ ปาดโธ่ นี่บังนี่จังเลยบาดนี่ ปลาคอเขานี่เบิดละพ่อ จังขนาดเลยบาดนี่อ้าวอีปูบ่ทันออกอยู่ทั้งนั้น <laughs> ยังคาอีปูอยู่
จ้าเสียวไปเห็นยังกินดอกกับปลากระไร ลูกเต้าก็บ่อยาก
เออ
ท่านเนี่ยถ้าปลาดุกเขาเฮ็ดเจียวขางมา
เนาะเจียวขางเนาะ
เนาะ
เอาอีปูลงมา
คือทอดเจียวขางโอ้แซ่บ
นี่นี่เฮียตัวนึง
โอ้ก็เห็นนี่ล่ะ
เอ้ย นี่
อันลูกเต้าละพาเฮ็ดกินก็เลยแซ่บ
<laughs>
เลยติดใจ
เบิ่งสิเทตัวนี้ออกก่อนเด้อบัดนี้เด้อพ่อ เดี๋ยวเทก่อนพี่น้องอึ๊บนี่มาดูซิตัวนี้อาจารย์ร้อยจะเทเองตัวนี้
เมื่อคืนเขาตอนเอานี่มาหล่อไหม
โอ้ตายตาย ได้ละเทกันนะพ่อ ใส่ละกลมันโอ้ยนี่ดีเทออกเลย
เออโอ้โห
เบิ่งบัดคุณน่ะ
เป็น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 
คุณน่ะไล่ออกแล้วอุ้ยปะคอปะคอ โอ
โอ้ โอเคโอเค
นาน
นั่น
ได้แล้วสมปลาหน่อย
หมูน้อยก็ได้สมบัติน้อย
ปลามัดเนาะพ่อเนาะ
มัดแน่ปาดซิวแน่ไปนี่แล้ว
ปลามัดหน่อยครับพี่น้องครับนี่ครับนี่
สมบัติน้อยได้แซ่บดิ
เออเถอะ
รับประกันเลยว่าบ่มีผัดมีปีเห็น
นี่ นี่ปลาคอเห็นบ่บาดนี่หนึ่งสองสามตัวปลาคอได้สามตัวพ่อ
มันเต็มขวมเลย
สี่ตัวสี่ตัวพ่อปลาคอ
มันเขาหนีเลยมันเต็มขวมเลยไง
อืมมันมาเข่าไส้เจ้านี่
มันเต็มขวมเลย
เออเต้นความตัวนี้แต่ว่ามาเข่าบังนี่บัดนี่
แม่น บ่เจอพี่แล้วบัดด้าน
มันก็เลยมาฆ่าตัวนี้บัดนี่
ด้านรอร้านแล้ว
เนี่ย พอได้อยู่เดี๋ยวปลาสลิดเดี๋ยวให้แม่ปีเพิ่นเฮ็ดให้เด้อเอ้ยทางขอนแก่นผู้เพิ่นอยากได้ ปลาสลิดอันแดดเดียว ตัดหัวแพเอือบให้แน่เพิ่นว่านะครับเดี๋ยวสิให้แม่ปีเฮ็ดให้นะครับ
มันมีอยู่ในกระดงนึงพุ่น
ครับผมเอาเดี๋ยวจังไดจังทักหาเดี๋ยวสิโทรหาเอื้อยเราดอกผู้เราอยากได้
ครับ
นี่
เนี่ยพอมามาต้องเช็คอะ
พอได้ยามกินแรงเนาะพ่อเฮา
พยายามกินแม่ง
<laughs>
ขันแม่งง่ายๆมันเลยมันตรงคนมัน
พ่อใหญ่โต้งคนหมัน น้ำก็แห้งลงแห้งลงแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เอา
เดี๋ยวเจอบัดบัดบัดควายๆเหมือนจังครับนี่
นี่
เดี๋ยวหลุมกับคนไว้สองห่าง
มันสิเข่าหลุมเนาะพ่อเนาะเบือนมาเข่าหลุมได้บัดนี้เนาะ
มันบ่มาด่านนี่
อ่า บัดน้ำเบิดซะเทียเข่าหลุมได้บัดนี้
เอาหลุมนี่แหละ
เอามาหนึ่งแล้วพี่น้องยามแรงครับ ฝากเลยเด้อครับพี่น้องปลาแดกบองแมงดาปลาแดกบองธรรมดา
นั่นละ
แล้วก็ ซีดหลอด
กินรส
นะครับแล้วก็ปลาแห้งไม่ใช่ปีปลาแดกไม่ใช่ปีน้ำเด้อ
อู้กินรสแซ่บเด้แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
<laughs> โอเคครับเอา
กินแล้ว ย่างแล้ว
นี่พอแน่บังมัน ตัวนี้ละงามเลยตัวนี้ มันลงมาแต่ปากท่อพุ่นพี่น้อง นี่ขี่รถมากับพี่พอสองคนบักเสียออกว่าสิมาเมื่อแรงว่าสัน <laughs> ว่าสิสวนมายามปลาเมื่อแรงยังสิเข้าไปเพิ่นว่า อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้หมานครับขอบคุณครับ
ครับพอได้กิน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนะครับขอบคุณครับ